สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม งำงำหันษานะครับ เป็นโทรศัพท์กันนะครับมา ไปโหลดหาตัวได้ใน Play Store นะครับ Play Store ชื่อแปะ ชื่อแปะ ไม่ดีไม่ดี แปะไหน ชื่อของเรา T S เขียนผิด ช่างแม่งครับ มาแล้วประเทศไทยเรา มันจะมี skin นะครับ skin ประเทศไทย แดกูเอ้ย จะบังคับยากนะครับ ประมาณ20เนี่ยมันจะบังคับง่ายโอ้ยแหลก โอ้ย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 โดนเขาแดกอ่ะอีกสักหนึ่งตาครับ ตานี้คือตาสุดท้ายครับ อ้าว ตาสุดท้ายไป คิดกันไม่ได้ครับถ้ามันโอ๊ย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  มันจะแดกกู โอ๊ยโอ๊ยโดนแดกทีนทีจากไหน แดกก็สิ นั่นไงครับโดนแดกขอ อำลาเพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ